มีการค้นพบพระเครื่องเหล่านี้ในไหดินเผาที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน คนงานที่ไม่ทราบถึงความสำคัญของพระเหล่านี้ ได้นำพระออกมา บางองค์ถูกขาย บางองค์เก็บรักษาไว้ พระต้องห้ามไม่ได้มีเพียงด้านเดียว ในสายตาของคนบางกลุ่ม มันคือเครื่องรางที่ให้คุณสูงสุด คุ้มครอง ปกป้อง เสริมบารมี ดึงดูดโอกาส และสร้างความเชื่อมั่นอย่างลึกซึ้งแก่ผู้ครอบครอง แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันก็เหมือนดาบสองคม ที่พร้อมจะหันกลับมาฟันเจ้าของ หากถูกใช้ผิดทาง ในตำนานและคำบอกเล่า ชาวบ้านบางคนเล่าว่า เมื่อมีพระต้องห้ามติดตัว ราวกับมีเกราะคุ้มภัยรอบกาย เหตุร้ายที่ควรจะเกิดกลับไม่เกิดขึ้น บางคนรอดจากการลอบยิง แม้กระสุนจะเฉียดผ่านร่างไปเพียงไม่กี่นิ้ว มีทหารยศสูงคนหนึ่ง ได้พระต้องห้ามมาครอบครองในช่วงที่กำลังจะไปรบ ตอนแรกทุกอย่างเป็นไปด้วยดี แต่เมื่อเวลาไป เขาเริ่มใช้ตำแหน่งและอำนาจข่มเหงผู้ใต้บังคับบัญชา ใช้พระเป็นเครื่องมือข่มคนอื่น และไม่นานหลังจากนั้นก็ล้มป่วยกระทันหันโดยหาสาเหตุไม่ได้